ສະບາຍດີ LT Vision รัฐบาลลาวอนุมัติงบกว่า 100 ล้านเหรียญแก้ปัญหาวิกฤตเชื้อเพลิง รัฐบาลสปป.ลาวได้จัดสรรงบประมาณจำนวน 102 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับบริษัทน้ำมันเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตด้านเชื้อเพลิงที่กำลังดำเนินการอยู่ โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีกล่าวในที่ประชุมสมัชชาแห่งชาติว่ารัฐบาลลาวได้จัดสรรเงินจำนวน 102 ล้านเหรียญสหรัฐให้กับอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงแล้วเพื่อจัดการปัญหาการขาดแคลนเชื้อเพลิงของประเทศและตอบสนองความต้องการโดยรัฐบาลลาวได้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงกว่า 60 ล้านลิตรเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนจาก 60 ล้านลิตรนี้มากกว่า 75% เป็นน้ำมันดีเซลลาวได้นำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหมดและใช้น้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ 100-120 ล้านลิตรต่อเดือนหรือประมาณ 1.2 พันล้านลิตรต่อปีการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของลาวได้รับประกันว่าน้ำมันเชื้อเพลิงจะเพียงพอสำหรับผู้ขับขี่ทั่วประเทศลาวในอีก 3 เดือนข้างหน้ารัฐบาลลาวได้เปิดวงเงินสินเชื่อให้กับวิสาหกิจเชื้อเพลิงแห่งชาติลาวเพื่อซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงประมาณ 200 ล้านลิตรซึ่งจะเพียงพอสำหรับเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมนี้ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้าสบายดี